สวัสดีครับเพื่อนๆใน YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ ผมจะมาปาดบ่าวาล์ว เอ่อทำวาล์วโตนะครับ เวฟร้อยสิบไอทำวาล์วโซนิก เพื่อนคอยติดตามให้ดีนะครับ ผมจะลงบ่อยๆแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ต่อไปนี้ ตอนนี้เราทำการหาศูนย์นะครับ เครื่องปาดบ่าตัวนี้จะหาศูนย์ด้วยลมนะครับ ก็ค่อนข้างเร็วมากนะครับ นี่เราหาศูนย์เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ผมถ่ายให้ดูแบบชัดๆเลยนะ ตอนนี้เราจะคว้านรูก่อนนะครับ คว้านรู ฝาสูบที่นี่จะเป็นบ่าแข็งทุกทุกตัวนะครับ ที่ทำวาล์วโต ดูเหล็กนะครับ เหล็กที่ออกมาสีที่บ่าวาล์วสีจะเงาเงาหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นบ่าแข็ง ส่วนตัวมีดเราเนี่ยจะใช้ไมโครตั้งนะครับ ก็ คว้านครั้งเดียวเสร็จเลยนะครับ แล้วก็แม่นยำนะครับ รูที่ได้จะแม่นยำ ลูกค้าสั่งสเปคได้เลยนะครับ ว่า จะเอารูกี่มิลเนี่ยสั่งได้เลยนะครับ จะได้ตามนั้นเลย อันนี้จะเป็นมีดคว้าน มีดคว้านรูในนะครับ ที่ทำให้รูในสวยๆโค้งๆนะครับ ตัวนี้ก็คือทำเอง มีดที่ใช้ปาดบ่าจะทำเองทั้งหมดเลย ให้ตรงกับจุดประสงค์ที่เราจะใช้งานนะครับ เราคว้านรูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งรู ที่บ่าแล้วก็รูที่อลูมิเนียมนะครับ ต่อไปก็จะคว้านบ่าบนนะครับ ก็จะเป็นมีด สามมุมนะครับ แต่เป็นสามมุมบนแบบนี้ แบบนี้นะครับอ่า มีดตัวนี้เราจะตั้งครั้งเดียวแล้วก็ปาดเสร็จเลยนะครับ พอเราได้ความสูงแล้วเราก็เก็บเก็บงานนะครับ ใช้รอบช้าเก็บงานอย่างนี้นะครับ เราเช็คดูนะครับว่าตรงหรือยังนะครับ ก็ตรงแล้วนะครับ เราเราหมุนมาทาง ปาดไอเสียต่อ วันนี้ผมจะทำช้าๆนะครับ จะได้อธิบายไปด้วย เผื่อคน น้องๆที่ไม่เคยเห็นการทำวาล์วโตจะได้ดูนะครับ ช่างแต่ละคนก็เทคนิคการทำไม่เหมือนกันนะครับ เครื่องมือก็ไม่เหมือนกันด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นแกนหาศูนย์นะครับ ตัวแกนจะเป็นคาบายนะครับ นี่หาศูนย์เสร็จแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมเมื่อกี้นี้นะครับ คว้านรูก่อน เดี๋ยวเรามาเช็คความสูงก่อนนะครับ ความตรงนี่ก็ไม่มีปัญหาครับ ตรงแน่นอนนะครับ เพราะเครื่องมือเราตรงอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูความสูงมันนะครับ โอเค ความสูง ไอ ดี เอ เสีย อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมแล้วนะครับ สำคัญนะครับ ความสูงตรงนี้ เพราะว่า มันจะเป็นการถ่ายการไหลของอากาศนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับผม ใช้เวลาปาดก็ประมาณ แปด นาที เก้า นาทีนะครับ แบบช้าๆนะครับ เรื่อยๆ วันนี้ก็ให้ดูคลิปประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวติดตามเรื่อยๆนะครับ ผมจะลงบ่อยๆละ วันนี้สวัสดีครับ